นี่นี่อ่าถ้างั้นในเมื่อมีสัญญาเนี่ยฉันก็ยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกันนะดำรงแต่ว่าไม่ต้องจัดพิธีแต่งงานอะไรทั้งสิ้นฉันยอมรับแล้ว
ได้
และในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว ได้มีแน่นอนผัวนะ เดี๋ยวเลือกให้เลยจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ร้องอีกแล้วบอกว่าไม่ได้ร้อง
เสียเวลามันไปลอง
ไม่เสียเวลาหรอกคนนี้ happy
เดี๋ยวเลือกให้เลย ไอ้ ลองแล้วดีเหรอ
โอ้โห ที่สุดแล้ว
เมีย มีเมียเปล่า
ไม่เอาไปคะ
ทำไมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่พร้อม
ทำไมไม่พร้อม เป็นอะไร
เมียนมา
สีอะไรเปิดเกมดู
อย่าเสือกอีดง นู่นนู่นฟาบาทยก
คุณศรราม
ยกให้ไอ้มะเร็งนู่น
มีเมียไหม
ให้ก็เอา
อ่ะทำไมอ่ะก็มีเมียอยู่แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
วิมี
โอ้สบาย
ทำไมอ่ะทำไมง่ายขนาดนั้น
ผม ผมพูด ง่ายไง
เพราะ
ผมคุยกับมันแล้ว
คุยกันแล้ว
เออเขาไม่เมียสองคน
อืม
มันให้
ให้ อุ้ยทำไมใจดีขนาดนั้น
เอ้าเมียผมมันให้แต่ว่าต้องแยกกันนอนคนละที่
คือยังไงอ่ะแยกกันนอนคนละที่
ก็คืออีเมียน้อยอ่ะ
อืม
นอนโรงพยาบาล
เอาแล้วเรามา
กูนอนโรงพยาบาล
สบาย
เออ
ไปอ๋อไปแค่ไปนอนแหละ
อ่ะแล้ว
ได้
ไปรักษา
เองอ่ะ
นอนในโรง
ในโรงอ้าวแล้วเมียเองอ่ะ
นอนในคุกไง เอาไหม
แยกกันนอนไปไหม
เออไม่ไป
ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วมาเป็นเมียกูดีกว่า
ไม่
ถ้างั้น
แหมนุ่น รอเนี่ยกูไม่สู้แต่เหม็นเนี่ยกูยืนหนึ่งมาด้วย อยู่กู
งั้นยกให้ในในแฉะแล้วกัน ไปอยู่กับคนนู้นพี่หนุมานชาญสมร
อยู่กับพี่
โอ้ยพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ
ไป
ไม่ปฏิเสธ
ไปอยู่กับพี่เขานี่หากินได้นะจับนางอะไรเงี้ย
สิงหรอ
ใช่
พี่สอนให้หนูหน่อยสิ
เตรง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 
บัดนี้ท่านกำลังรับชม การไร่ลำจับนาง ระหว่างหนุมานและเบญจกาย ไปต่อครับไปต่อ ดู
พี่พาย มึงเข้าใจอะไรกันผิดปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอหนุ่ม มึงดูเสื้อมึงด้วย มึงหนุมาน มึงเป็นจักราย
เอาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรพี่
เป็นจกายสงสัย ลงน้ำไปลึกไง
ทำไมอ่ะ
หน้าไปโขกเข้าปะการัง หน้าลาย
โอ๊ยอย่าพูดเลย
โชคดีนะ
ไม่โชคดีเดี๋ยวจะเสียใจไปไม่ไม่ดีใจหรอก
ฉันดีใจมากเลย ฉันเอาเธอออกไปจากชีวิตได้ดีใจมากโชคดี
ไม่ไม่ไม่หรอกจ้าฉันจะอยู่ตรงนี้จ้ะไม่จ้ะไม่จ้ะ
ไม่จ้ะโชคดี
เฮ้ย ปิดไมค์มาดิ
โอ้กันแล้ว
ก็ซ่อนให้ดีๆ
ก็คงไม่แคล้วกันไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วนายแฉะ
ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้
ดำดงหายไปไหนฟาบาท
จะยังไงก็ต้องเจอกัน
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
จะไปแต่งงาน
จะไปแต่งงานกับใครดำดงเหรอ
ดำดงสิ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยนายแฉะ
ผู้หญิงคน
ฮะ ไม่บอกกันเลย
อะไรเนี่ยผู้คนนี้เนี่ยดำดงนู้น
ไม่ใช่
นู้นนู้นเขาเรียกไป
ไม่
เขาเรียกเรียก
เฮ้ยไปดูนู่นก่อน
เฮ้ยมึงมึงมึงจับไอ้ตัวนี้จะสิงดำดงแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่เขาเรียกว่าม้าจ้อง
ชอบปล่อยสิ
ชอบไหม
ชอบปล่อยปล่อยสวย
ชอบเหรอ
ชอบปอยเหรอ
ปล่อยน่ารัก
เออ
ปล่อยน่ารักอย่างเด็กอยู่ด้วย
เออ
เก่งด้วยลำด้วย
เออ
ยืมสองหมื่นสิ
เฮ้ย
มึงนี่ชอบใครไม่ได้ยืมตังค์ไปทั่ว
ลดความร้อนขึ้นไง
ความร้อนไหม
ความร้อนขึ้น
ใช่
มึงไม่ซื้อตู้เย็นมาขี่
มันได้รางวัลเยอะมึงก็อุดหนุนนะวิงเขา
อ่ะ
ใครได้รางวัล
ดิ
เดี๋ยวเอาไป
เยอะ
มึงอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปถุงหนึ่ง
ข้าวโพด
ถุงเท้าเอาไป เอาไปใส่เพิ่มเดี๋ยวกูต่อให้
ก็ พี่ดูก่อนสิ
อะไร
ตีนในบิ๊กกับตีนในบอลน่ะ แล้วมาดูตีนฉันเนี่ยกระทืบทีก็หล่นมาแต่ตูดแล้ว
เฮ้ยไม่พอใจแล้ว
เอ้า
โอ้โหส่งอะไรให้ก็ไม่รู้
มึงจะส่งเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ขออีก
เดี๋ยว คนนี้ดำดงจริงๆเหรอ
คนนี้ดำดง
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวก่อนทำไมถึงสวยขนาดนี้แปลกใจเลย
เพราะว่านางเนี่ยโดนฟ้าผ่าสิบเก้าครั้งด้วยกัน
ผ่าสิบเก้าครั้ง
ใช่
ก็เลยสวยเลย
สวยเลย
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ไปโดนผ่าตรงไหนน่ะ
ข้างหลัง
พาฉันไปโดนผ่าบ้างสิ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมน่ะ
ยากยาก
มันก็ปกติดีแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนใจแล้ว เราขอแล้วกัน
ฮะ
ขอ
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ขอ
กระหม่อมฉันจำเป็นจะต้องขัดใจ
ไม่ขอให้พี่เอสไปแต่งตัวเนี่ยเดี๋ยวเลย
เฮ้ย ยังไม่เลิก
ขอดำดงคืน
ฮะไม่ได้
ขอดำดงคืน
ไม่ได้
สองร้อย
ไม่ให้
ทำไมถึงไม่ให้เราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนยกดำดงให้กับนายแฉะแต่ตอนนี้ดำดงสวยแล้ว
ใช่ ก็ทีนี้ก็เป็นสิทธิ์ของกระหม่อมฉันแล้ว
ก็เลยจะขอมาแต่งงานเอง
ไม่ได้
ทำไมเราเป็นเจ้าขอคืนก็ต้องคืนสิ
ไม่ให้
ทำไมไม่ให้
รักเขา
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นนะพี่
สอนราม
เฮ้ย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 
ไอ้เต่าไม่ได้น้อง กล้าพูดนี่ กล้าพูดอย่างนี้ก็เอาไปเลย
ทำไมมันให้ง่ายจังอะ
แหมเรารู้อยู่แล้วเราพาเขามาหานี่แหละ
ออกเลยมึงเชื่อกูเอาผู้หญิงไว้ออกเลย
มึงออกไปคนเดียวสิเจ๊
ออกเลยนี่อยู่คณะแม่กู
คณะอะไร
คณะอะไรอ่ะ
เอ้าไม่รู้จักเรื่องรองลูกลำตะเสาเหรอ
เรียนร้องหาภาษา
นี่ไปเล่นนี่นี่โหลสอนรามไล่มึงออกกูอยู่แม่กูเออ
เออเป็นไงบ้าง
โอ้ยไปเล่นทีนี่เต็มร้านเลย
เฮ้ยคนดู
พระ กวาดขยะกัน ไม่มีใครดูลิเกเลยสบาย
เดี๋ยวกูไปตั้งคณะเอง
คณะอะไรวะ
แมวเจ้าสำราญ คนไม่มีดูมีแต่แมวมอง
ไม่เอาดิ ร้องเพลงหน่อยไหม
ฮะ
ร้องเพลงล่ำลาก่อน
ฮะ ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงลาน้องหน่อย
ถ้ารักผู้หญิงก็ร้องเพลงลาเขาหน่อย
อ๋อ
เออยังไงพระเอกก็ต้องคู่กับนางเอกอยู่แล้ว
เอาเอาเพลงที่เมื่อกี้เพิ่งนึกเลย
ใช่
เพลงอะไรวะ
องค์สิทธิเท้าเฟืองเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกร่ำรวยอย่างเขาเถิดนะให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ รวย หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกาบหลวงพ่อกวย
เหี้ยย้ายหลวงพ่อมั่วไปหมด นอนไม่หลับแล้วมั้งเนี่ยจำวัดไม่ได้เลย มึงบ้าปะเนี่ย
แม่ชอบ
พงใหม่แม่ ไปเดี๋ยวเจอกัน